สวัสดีครับ วันนี้จะไปดูวิธีการตั้งค่านะครับเจ้าตัว door sensor จริงๆ ก็มันง่ายๆอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า Aqara นั้นเขาออกเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับจริงๆมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปดูรุ่นนี้กันก่อนนะครับ เป็น door sensor ที่ออกมาแทนเวอร์ชันเก่าตัวนี้จะมีเขียนว่า T1 ด้วยนะตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ T1 ก็คือจริงๆก็มันสามารถที่จะรองรับโปรโตคอลตัว Matter ที่สามารถใช้งานกันข้ามแบรนด์ได้นั่นเอง <laughs> นะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะวิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคุณต้องมีตัว Hub Gateway ก่อนนั่นเองนะครับผม ก่อนจะไปตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนิดนึง แล้วก็ผมจะเล่าถึงตัวสเปคให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ เจ้าตัว Door Sensor ตัว T1 ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกเขารองรับตัว Matter นะครับ นอกจาก Matter แล้วอื่นๆก็คือพวกGoogle Home Assistant แล้วก็ HomeKit Apple นะฮะก็ใช้งานได้หรือแม้แต่ Alexa นะครับ IFTTT นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นตัวแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มที่ นำอุปกรณ์พวก automation มาใช้งานร่วมกันนะครับหลาย ๆ แบรนด์นั่นเองนะครับ แกะกล่องมาแล้วก็ ตัวอุปกรณ์นี้ครับจะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กนี่นะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เวลาตั้งติดตั้งเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใด ไม่ต้องไปเจาะน็อตยึดนู่นนั่นนี่นะครับ เพราะอุปกรณ์เขาค่อนข้างที่จะเบานะครับ แกะนะครับเขามีแบตเตอรี่อยู่ด้านในเนี่ย หนึ่งก้อนนะครับ แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง 2 ปีอันนั้นคือสเปคเขาเนาะนะครับ นี่เวลาใช้งานก็จะประกบคู่กันประมาณนี้นะครับ ระยะห่างของเจ้าตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ สเปคแจ้งไว้ว่า 22มิลลิเมตรหรือประมาณ 2 เซนนั่นเอง เพราะแน่นอนครับ คือประตูบางที่มันอาจจะไม่สามารถที่แบบจะต้องให้ตัวอุปกรณ์มา ประกบติดกันได้ขนาดนี้นะครับ ก่อนอื่นนี่ด้านบนเห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ ต้องดึงออกด้วยก่อนการใช้งานนะครับ ต้องดึง เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกั้นถ่านไว้นั่นเองนะครับผม นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีนอกจากนั้นแล้วนะครับ นี่ก็คือเป็น สติกเกอร์เทปกาวแหละนะฮะสำหรับเอาไว้ติดกับขอบประตูหรือขอบหน้าต่าง ก็อย่างที่บอกไปแล้วเวลาทำงานเนี่ยครับใช้งานเนี่ยหลังจากตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบเรียลไทม์เลยก็คือว่าพอมันถูกแยกจากกันปุ๊บก็จะแจ้งเตือนไปยังแอปพลิเคชันเลยทันทีนั่นเองนะครับ
Okay.
นี่มันจะมีความเป็นแม่เหล็กอยู่นิดๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ add accessory ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับต้องมีตัว gateway จาก Aqara ก่อนนะครับ ถึงจะ add ตัว accessory ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันใช้โปรโตคอลที่เป็น Zigbee นั่นเองไม่ใช่ Wi-Fi นะครับผม โอเค เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะฮะก็ อย่างแรกนะครับอย่างที่บอกนะครับ จะต้องมีตัว Hub Gateway ก่อนตัวนี้คือจริงๆ ผมใช้ตัวกล้อง G3 ตัวนี้ นะครับเป็นตัว Gateway ในตัวได้นะครับผมฉะนั้นก็เราก็จะเข้าไปที่แอป Aqara นะครับ เพื่อที่จะทำการ add new accessory นะครับสำหรับเจ้าตัว Door Sensor ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาที่แอปเสร็จปุ๊บ กดเครื่องหมายบวกเลยครับ แล้วก็ add accessory นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ sensor นะครับ sensor ปั๊บ เห็นไหมฮะ ก็จะมีให้เลือก door sensor door and window sensor นะครับ เลือกตัวที่มันเขียนว่า T1 นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว R แล้วก็เลือกว่าจะให้เชื่อมต่อกับ hub ตัวไหน ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะคือออนไลน์แค่ตัวเดียวก็คือเจ้าตัว G3 นะครับ อื่นๆก็เป็น hub เหมือนกัน M1S หรือว่า Aqara M2 นะครับ มาก็เลือกตัวนี้
Please add accessory.
Please add accessory นะครับเขาจากรูปเนี่ยเขาบอกให้กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มเล็กๆที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ค้างไว้ 5 วินาทีจะมีไฟกระพริบ 3 ครั้งนะครับ นี่กระพริบแล้วเห็นไหมไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ ไฟจะกระพริบจะขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะทำการตรวจสอบอยู่
Accessory added successfully.
Add Success แล้วเรียบร้อยเห็นไหมครับเขาจะคุยกันเองเลยระหว่างตัว Gateway กับเจ้าตัว Door Sensor นะครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมที่เหลือนี้ก็เราก็ตั้งนะครับ เราจะตั้งว่า accessory name เนี่ยคือจริงๆก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นส่วนไหนของบ้านหรือตรงนี้ก็ได้ location มันมีระบุอยู่นะครับ อาจจะบอกว่า living room อย่างเงี้ยครับ ส่วนบางคนอาจจะบอกไอ้ living room แล้วตรงไหนของ living room เนี้ยอาจจะลง detail ไปอีกก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่อันนี้ผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะ next นะครับ door window sensor มี door มีหน้าต่าง มีลิ้นชัก มีอะไรพวกนี้ครับ แล้วแต่เราจะไว้ตรงไหนผมก็เลือกเป็นรูปแรกแล้วกันนะครับ เรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะครับผมแบตเตอรี่ normal อันนี้คือหน้า status นะครับ ตอนนี้ก็ status เป็น close นะครับ close เพราะว่าให้ดูชัดๆ ตอนนี้ติดกันอยู่เนาะนะครับ พอเราดึงออกปุ๊บตัวแอปพลิเคชันเนี่ยปั๊บก็จะแจ้งเห็นไหมครับ เป็น Open เลยนะปิดปุ๊บ close นะครับ อันนี้ก็คือที่บอกว่าเป็น real time delay ประมาณ เอาจริงๆอ่ะ1วินาทีนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เชื่อมต่อโดยตรงกับ Gateway นั่นเอง โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ add เจ้าตัว accessory นะครับ Door Sensor T1 ก็ง่ายๆแค่นี้แหละ แต่มันยังไม่จบเท่านั้น เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะไปดูวิธีการตั้งค่าเพื่อเรียกว่าให้เหมือนเป็นสัญญาณการขโมยหรือว่าแจ้งเตือนเรานิดนึงว่าเมื่อเวลามีประตูเปิดนะครับ จะแจ้งเตือนไปที่ hub แล้วก็มีสัญญาณเตือนแบบนี้นะครับทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามชมกันครับผม